สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับอ้ายนัสคือเก่านะครับ กับอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนานี่แหละ กับบรรยากาศยามเช้า ฮอดหน้าลงนา หน้าเฮ็ดนาอย่างเป็นทางการแล้วครับพี่น้อง โอ้ย แป๊บเดียวครับ เบิ่ง ฝนตกคู่มื้อครับผม เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำกันแล้วกันนะครับผม เขียนจดหมายหน่อยใต้คลิปคือเก่าแล้วครับ เดี๋ยวผมก็กลับไปเยี่ยมกลับไปยามหมดสุขุสุขคนคือเก่าครับผม แต่ว่าช่วงนี้อาจสิช้าแหน่เด้อครับพี่น้องเด้อ แล้วก็ไปแน่นอนครับผม นี่เบิ่งครับผม ตกกล้าเด้อครับนี่ ตกกล้าน้อยๆครับ ได้ประมาณสัก ห้องบ่มันเกือบอาทิตย์กว่าละมั้งนี่นะครับ กล้องอาจสิสั่นจักหน่อยเด้อครับเด้อ นะครับ เบิ่งเขาหยอดนะครับนี่ มันเขาบ้านนี่หยอดเอาครับ เนี่ย เป็นคลองเป็นแถวเลยครับผม กำลังเกิด แต่ว่าหญ้าเริ่มสิเกิดท่วมแล้วครับนี่ หยอดเอาหมดแล้วครับนี่ นี่ เนี่ย ปีกายนี่ดำเอา ปีนี้ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นหยอด แต่ว่าหญ้าท่วมครับ เพราะว่าเรื่องของเรื่องก็หยอดได้สองคืนครับผม ถึงบ่บุ ให้มันคืนหรือสองคืนนี่ประมาณ ผมคิดว่านะ ฝนตกลงมาครับ มืดคืนมื้อนั้น ท่วมครับผมนี่ เขาวันเกิดอยู่น้ำท่วมหมดละ แบบว่า ทั้งจ้างไถแน่นะครับเนาะ จ้างหยอด โอ้ แม่น จ้างไถแล้วต้องมาจ้างตีดินอีกเลยครับนี่ จ้างปั้นดินให้แตกแล้วก็มาจ้างหยอดอีกรอบหนึ่ง สามรอบครับ เป็นสามรอบครับ วันนี้ฝนตกมาคืนเดียว โอ้โห ผมว่าเป็นทะเลนะครับ เป่งน้ำสองมื้อครับ สองมื้อก็ยังบ่บกครับ เป่งน้ำออก ตกคืนเดียว เต็มแล้วเป่งออกบ่บก ผมก็งงคือกัน ตะกร้าตายหน่อยครับ ไว้ถ้าดำสองงานนี้นะครับ นี่ ว่าจะดำสองงานนี่แหละครับนี่ งานนี้กับงานถัดไปนี่แหละนะครับ ว่าสิบ่เฮ็ด ว่าสิบ่ไถนี่ ความหมายก็จ่งไว้ถ้างัวนะครับ ให้งัวกิน บัดที่นี่จ่งไว้แล้ว โอ้โห ฝนดีเหลือเกินครับผม งัวลงบ่ได้ครับ มันลมนะฮะ ฝนมันดีโพดนะครับ นี่น้ำก็เพิ่งแห้งไปนะครับนี่ โอ้โห ปีนี้ฝนดีนะ <laughs> แต่ว่ามันสิดีหมดปีพร้อมไปนี่นะเบิ่งครับ นี่ เบิ่งดูน้ำ เมื่อคืนนี่ก็ตกนะครับนี่ เมื่อคืนนี่ตก ตกหัววันฮอด 6 ทุ่มตี 1 หมดเลยนะครับ เอามาเลาะนายามมื้อเช้าครับ มาเอาหญ้าให้งัวกิน มาเกี่ยวหญ้าแล้ววะ มันเกี่ยวตัดนะครับ หญ้าให้งัวกินยามมื้อเช้า เกี่ยไก่เกี่ยหยังไปซะแล้วครับผม ฝนตกดี น้ำหนองสาก็เริ่มไหลขึ้นมาแล้วครับนี่ เมื่อกี้โอ้ หวานสิบ่รอดแล้ง ไปตัดหญ้าให้งัวแล้วก็เอาให้มันกินยามมื้อเช้าครับ เวลาเบิ่งมื้อนี้ฟ้ามันทรงครึมๆนะ เป็นขี้ฟ้าเป็นแบบเป็นยางเป็นยางอยู่นะฮะ ก็เลยยังบ่ทันกล้าปล่อยให้มันกินในคอกมันนี่ละก่อน เบิ่งสวยๆ เบิ่งคันแดดออกค่อยปล่อยนะครับ โอ้โห เกี่ยวมายากมันดู มันลากลงไปลากลงไปสิ บ่ มันบ่กินนะครับนี่ โอ้โห อ้าว นี่ไก่พันธุ์ ไก่พันธุ์ไข่เพิ่นว่า แต่ว่ามันสิไข่บ่พี่น้องเบิ่งเนาะ ขนมันคือเป็นขาวๆ ก็ยังไก่เนื้อนี่แหม <laughs> นี่มันบ่ทันออกแดงบ่ ส่วนมากผมเห็นไก่ไข่มันสิเป็นขนสีแดงๆ นะครับเนาะ ตอนนี้ออกเป็นสีขาวๆ คือยังไก่พันธุ์เนื้อนี่แหม เออ คือว่ามันสีแดงอยู่นะ นี่ออกสีแดงๆ อยู่เนี่ย เดี๋ยวบ่ทันได้ใหญ่ <laughs> ประมาณ 2-3 เดือนหนึ่งนะครับ จักเดือนจากที่ผมถ่ายคลิปไปฮวดนั่นเนาะ ผมก็จำบ่ได้กันนะ ที่เอาใหม่ๆ นะครับ เอามา 30 ตัว ตอนนี้เหลือพอ 20 บ่บุ 2 4 6 8 10 2 4 6 8 20 โอ้ 20 กว่าอยู่ครับ เหลืออยู่ 20 กว่าอยู่นะฮะ นี่นะครับ บรรยากาศตอนเช้าทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ เนี่ยบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงหลาย นอกจากความชุ่มชื่นพุ่นนั่นแหละ <laughs> ฝนตกมาชุ่มชื่นนึง แต่ว่าวางแผนไว้ ตะกร้างานเดียวนี่มันสิดำได้บ่ครับ สองงานนะครับ คิดว่าตรงนี้กับงานนี้ก็น่าสิดำบ่ใหม่นะครับ คิดว่านะ แต่เบิ่งก่อนมันสิพอบ่นะฮะ มันตะไคร้ว่างามๆ กินลาบเป็ดเด้เนาะ คั้นเลือดเป็ดนะครับพี่น้อง โอ้ย เอามาละอยาก หญ้าทางพุ่นก็เริ่มสิแก่แล้ว นี่ เดี๋ยวสิได้มาตัดของเจ้าของละ ไปหาตัดแต่ทางอื่นพี่น้อง หาตัดแต่นาเพิ่นนำ อันนี้เพิ่นน่ะนะ นำสวนนำหยังเพิ่นนั่นล่ะนะครับ ต่อไปสิเป็น การหาหญ้า แบบจริงจังเลยบัดนี้นะครับ <laughs> เพิ่นลงไฮ่ลงนาละ มันสิบ่มีหม่องเลี้ยงแล้วเบิ่งเด้อ ผมไปตัดมาเมื่อเช้านี่ นะครับ นี่ละใส่ซาเล้งนี่ละ ใส่ซาเล้งหนึ่งแต่ว่าผมก็แบ่งไป ให้งัวกินแล้วล่ะส่วนหนึ่งนะครับ ให้หาหญ้าอย่างจริงจังแล้วครับพี่น้องบัดที่นี่ต่อไปนี้ นะครับ โอ้เสียง คนเขาเจ้าเฮ็ด เสียงหน้าว่า โอ้ยปกไปจักหน่อย หาแดดออก โอ้กล่องคือสั่นแท้ มันบ่สิปกหญ้าไว้มันสิได้บ่ ปกไว้จักหน่อยหามันแดดส่องครับพี่น้องฮะ หาแดด ออกมา หาบ่ได้มาในหน้าไง หาออกมาสวยนะครับ ปกไปจักหน่อย เพราะมันคือ เนี่ยไว้ส่ำนี้ล่ะ นะครับ ตอนฝนตกน้ำท่วมไว้ไทยพี่น้องเบิ่งอยู่โอ้ฝ่าวแห้ง ฝ่าวเปียงน้ำออกครับย่านเขาตายย่านเขาบ่เกิด เมืองงานเนาะ ผมว่าหญ้าตอนนี้มันหลายกว่าเขาเด้นี่ เบิ่งพี่น้องเบิ่งครับ ผมว่ามีแต่หญ้าเลยนี่ เขาก็มีอยู่เป็นข้องน้อยๆนั่นน่ะ แต่ทุ่งเขียวๆทุ่งนี้ หญ้าทั้งนั้น นะฮะ เนี่ยโอ้ยดอกข่าแม่ กินกับลาบปลาดุกก็สิแซ่บแท้ ดอกข่างามเลย ครับ มื้อวานมื้อก่อนนี่ผมว่ามาเปิดน้ำใส่กาไป ต่อท่อมา พอหลังจากเปิดน้ำปุ๊บ ฝนตกครับ2 คืนเลย นะฮะ เป็นได <laughs> บ่รอฝนก็แล้วกันนะฮะ มันต้องเฮ็ดแบบนี้ฝนจั่งสิตกครับ เฮ็ดให้เฮาล้างรถนี่แหละ คันบ่ล้างฝนก็บ่ตกเด้ พอล้างรถปุ๊บนี่ เอาละ มืดตึ๊บมาแล้วครับ โอ้ยบักถั่วทางพุ่น ข้างบักถั่วทางพุ่นพังแล้วเด้อครับเด้อ บ่ได้กินแล้วนะฮะ เอ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกครับผม สิลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้นะครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำกันแล้วกันนะครับผม เขียนจดหมายน้อยใต้คลิปคือเก่าแล้วครับผม ก็คลิปกลับไปเที่ยวหานะครับ อาจสิช้าแน่ช่วงนี้ แต่ว่าก็ไปแน่นอนล่ะครับผมนะ <laughs> เอ้า สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ผม สวัสดีครับ